มันไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะเพื่อนๆแต่ตอนผมมาพักอะมีข้าวโพดมาให้ด้วย มันก็แล้วแต่ช่วงแล้วกันเพื่อนๆมาก็อาจจะได้ของชาวสวนของชาวบ้านอะไรที่นี่แล้วกันนะก็ลองดูครับ
There's a mountainside where I wonder when I was left. I wander along the place I go home, it over Blue Ridge Hills far away.
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับนักเดินทางทุกเพศทุกวัยที่พร้อมไปลำบาก สามารถรับชมและสบถด่าได้ในเวลาเดียวกัน เพราะผู้จัดทำไม่ได้ยินนะจ๊ะ หลังจากร่ำลากับบางตอนและที่คาเฟ่เดลาสตา จุดกางเต็นท์กลางทุ่งนา แห่งอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา EP ที่แล้วนะครับ ใน EP นี้คณะเดินทางหนอนเต็นท์ ก็ปักหมุดหาทำเลตั้งแคมป์ติดแม่น้ำ เปลี่ยนบรรยากาศดูบ้าง
แต่กะเพราหมู
เวลานี้ก็ไอ้กูอัดไม่ได้หรอกแอนเอาไปใช้เลย
เดินทางแบบไหลๆ ระยะทางไม่ไกล ใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมง ก็เข้าสู่พื้นที่บางแตน จังหวัดปราจีนบุรี เราใช้ถนนเลียบแม่น้ำบางปะกงมาเรื่อยๆครับ จนเจอจุดกางเต็นท์ที่หลายๆคนรู้จักกันดี นั่นก็คือบ้านริมน้ำและบางแตน แต่วันนี้เรามาวันธรรมดาครับ แป๊ด ลืมไปว่าจุดกางเต็นท์เซเลบแห่งนี้เนี่ยเขาเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ แต่อย่าเพิ่งวู่วาม ตีรถกลับ รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งครับ ใช้ปากหาลานกางเต็นท์โดยถามคนพื้นที่ จนมาเจอลานกางเต็นท์เงียบสงบแห่งนี้จนได้
ส่วนมากก็ลูกค้าจะเป็นพวกนักตกปลาใช่ไหมฮะ
นักตกปลา
มีประจำขาประจำ
ที่ก็มาตกปลากัน
เพราะมันใกล้กรุงเทพด้วยครับ
เออ
ใช่ตรงนี้ไง
แล้วอย่างบรรยากาศมันเออ
อ้าวบางทีเขาบอกว่าเขาอยู่มีนบุรีนะเขาทำงานอยู่เดี๋ยวเลิกงานมาได้ไหมพอได้มาเมื่อไหร่เข้ามาได้เลยก็บอกเขาว่า
มันใกล้ออกมานิดเดียวก็ถึงแล้ว
เออ
ผมแวะเติมน้ำมันกันแล้วผมก็นู่นแหละข้ามไปฝั่งนู้น
ไปฝั่งนู้น
อ๋อพอดี
ดีว่าเจอลุงคนนึงเขาบอก
พอดีฝั่งโน้นเขาศุกร์เสาร์อาทิตย์ถึงจะมา
ใช่
วันธรรมดาเขาอยู่มีนบุรี
อันนี้ถือว่าน้ำขึ้นใช่ไหมครับ
น้ำขึ้นใช่น้ำหลากลงมาข้าง
สะพานสวยๆตรงนั้นเขาเรียกสะพานอะไรครับ
สะพานข้ามสะพานแขวนข้ามแม่น้ำ
สะพานแขวนข้ามแม่น้ำก็ข้ามได้แต่มอไซค์
ใช่มอไซค์กับรถพ่วงข้างอ่ะมอไซค์พ่วงข้าง สำหรับคนฝั่ง
นัดพบลานกางเต็นท์ณบางแตนแห่งนี้ดูแลโดยป้าอุไร เป็นลานกางเต็นท์ขนาดเล็ก ย้ำนะครับว่าเล็ก แต่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีสังเกตจากหญ้าที่เขียวนุ่ม และห้องน้ำที่สะอาดเอี่ยม เหมาะกับการมาปักสมอเป็นกรุ๊ปเล็กๆโดยส่วนมากนักตกปลาจะรู้จักที่นี่ดีครับ กับค่าบริการลานกางเต็นท์150 บาทต่อคนต่อคืน มีทั้งไฟฟ้าและไฟแสงสว่างให้ใช้ ห้องน้ำมีให้บริการทั้งหมด3ห้อง โดยทุกห้องเนี่ยเป็นห้องอาบน้ำ รวมถึงห้องสุขาด้วย2ห้อง โดยแยกเป็นส้วมซึมและชักโครก
บางปะกงน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงแต่วันนี้เราอยู่ที่บางแตนครับแม่น้ำบางปะกงนะครับตอนนี้ผมอยู่จุดกางเต็นท์แถวบางแตนนะครับชื่อว่าจุดนัดพบกางเต็นท์นะครับเดี๋ยวผมทิ้ง contact ไว้ให้ฮะที่นี่หลายคนอาจจะรู้จักบ้านพักริมน้ำบางแตนนะครับซึ่งมันก็อยู่ไม่ไกลอยู่ฝั่งตรงข้ามของเรานี่เองแต่ว่าเนื่องจากวันนี้เรามาวันธรรมดาครับสามารถมาจุดนี้ได้ครับสำหรับเพื่อนๆที่มาวันธรรมดาครับค่ากางเต็นท์คนละ150 บาทครับห้องน้ำมีอยู่3ห้องจริงๆรองรับได้ประมาณสัก10เต็นท์เนี่ยผมว่าก็เต็มแล้วเหมาะกับใครบ้างก็เหมาะกับนักตกปลาฮะเขาจะมีระเบียงแล้วก็มี ไม้พาดไว้สำหรับเบ็ดตกปลาได้นะแต่ว่าวันนี้ผมหาที่นอนคืนหนึ่งหลังจากที่ออกจากบ้านบางนะครับลืมบอกไปที่นี่มีหมูกระทะให้บริการนะครับแล้วก็มีอาหารตามสั่งให้บริการสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้เตรียมของมาเนี่ยก็สามารถสั่งได้ครับกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ามาก็ช่วงฝนตกนิดนึงเดี๋ยวผมขอหลบร่มก่อนแล้วเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศเย็นๆสวยๆชิลๆริมน้ำให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวขอเข้าเต็นท์ก่อนไปจ้ะ
ทำไมไม่เดินดีๆอ่ะ
ขาหัก ทำเหมือนไม่รู้ เนี่ยฮะก็ตอนนี้ฝนพรำๆอยู่นะก็กางเต็นท์หลังสุดท้ายครับพี่หมูบริการเพราะว่าพี่ชัยมีงานจริงบ้างไม่รู้ เนี่ยนั่งทำอยู่ ทำไมต้องมาขยันตอนนี้
ฮะ
สมาชิกหนอนนะ
จะปริ้นอยู่
ชิวๆอ่ะเหมือนโรงแรม5ดาว
อันนี้ก็เป็นผลไม้ พื้นบ้านจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ไม่ได้อยู่ป่าจีนแล้ว
อยู่ปราจีนเหรอ
บ้านป้า
ไปฝั่งนู้นได้มะพร้าวมานะครับ มาเจอฝั่งนี้ได้ข้าวโพดอีก สายผลไม้ ห้ามพลาด
คือมันไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะเพื่อนๆแต่ตอนผมมาพักอ่ะมีข้าวโพดมาให้ด้วยมันก็แล้วแต่ช่วงแล้วกันเพื่อนๆมาก็อาจจะได้ของชาวสวนของชาวบ้านอะไรที่นี่แล้วกันนะก็ลองดูครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศราวๆสักประมาณ6 โมงเย็นได้ บรรยากาศดีมากหนาวนะทำเป็นเล่นนะฮะกับริมบางปะกงครับ กับลานกางเต็นท์จุดนัดพบครับที่บางแตนนะฝั่งตรงข้ามตรงนู้นนะฮะที่คนชอบกางกันก็คือ ตรงข้ามกับบ้านพักริมน้ำนะบางแตนใช่ไหม ฝั่งนี้ วันธรรมดาฮะคนก็มากางได้เหมือนผมเนี่ยนะ เหมือนที่เราแนะนำไปเมื่อวันบรรยากาศไม่ธรรมดาเลยผมมา ต้นเดือนตุลาเนี่ย6 โมงเนี่ยเริ่มเย็นแล้วคืนนี้เนี่ยมั่นใจว่าหนาวนะแล้วก็ ลานกางเต็นท์เนี่ยฮะมันเหมาะกับนักตกปลาแล้วก็รักความสงบนะผมมาวันธรรมดาเหมาลานเช่นเดิมฮะแล้วก็มันจะมีลานอย่างนี้ใช่ไหม ทำ ไม้พาดไว้สำหรับพาดเบ็ดได้นะฮะคนตกปลาก็มาพัก ตกได้ปิ้งย่างกินอะไรก็ตามสบายช่วงนี้น้ำขึ้นครับมันก็เลย เหมือนถามคุณป้าแล้วคุณป้าอุไรนะฮะเจ้าของลานกางเต็นท์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดตกกุ้งเนี่ยมันก็จะยากหน่อยเพราะน้ำมันขึ้นน้ำค่อนข้างเชี่ยว แต่ตกปลาเนี่ยได้แน่คิดว่าได้แน่นอนนะ เราไม่ได้เตรียมเบ็ดมาฮะเพราะว่าเรามาแบบของน้อยๆนะทริปนี้หลังจากที่มาบ้านบางน้ำเปรี้ยวนะครับก็มาต่อที่บางแตนเนี่ยเราไปทำกิจกรรมแคมป์ไฟก่อกองไฟแล้วก็ปิ้งย่างเล็กๆน้อยๆนะฮะเป็นกับแกล้มแล้วกัน โอ้ชิลมากเพื่อนๆ นี่ฮะ หมึกฉายา fucking ฟืน หน้าที่คือติดไฟประจำกลุ่ม
นี่มึงซื้อมาเท่าไหร่วะ นี่ชาร์จไฟได้ปะ
ชาร์จได้
ทำไมกางเต็นท์ต้องหมูกระทะ
มันมีอยู่หน้าปากซอยเลย
อ๋อแล้วทำไมลานกางเต็นท์ส่วนใหญ่เขาต้องเอาหมูกระทะมาขายใกล้ๆ
ของกิน เพราะว่าแถวเนี้ย ออกไปไม่มีอะไรเลยเซเว่นก็ไม่มี อะไร
ตอบไม่ตรงคำถาม
อะไรก็ไม่มีก็เลยต้องหมูกระทะไง
<laughs> เหมือนมึงพูดไปเรื่อย คือ
มันเป็นอะไรที่เข้าถึงง่ายครับ
ภูทับเบิกอะผมเข้าใจนะโอเคหมูกระทะมันให้ไออุ่นตอนกินไปชิวๆใช่ป่ะ
อ่า
แต่นี่มันภาคกลางเว้ย
อันนี้เขาเรียกว่ามันง่ายไงอย่างที่บอก
ผมจะกินหมากระทะก็ไม่ใช่นะครับไม่ได้อยู่
เนอะกางเต็นท์มากินหม่าล่า
อ่า
มันก็ไม่ใช่
คือ
แต่คืนนี้มีบาร์บีคิวครับนี่จะรีบไปไหนเนี่ยเดี๋ยวกูพักให้ติดก่อนนี้อ่ะ
ก็ มันติดแล้ว
ไม่ติด
ไม่ติดแล้วพัดลมกูอะติดไฟแล้ว
ไม่ติด
เดินผ่านได้ไหม
ได้เลียว อันนี้เป็น
อันนั้นเขาเรียกยืนบัง
<laughs>
เขาไม่เรียกเดินผ่าน
นั่งทานหมูกระทะรับลมเย็นๆ กับบรรยากาศที่เข้าหน้าหนาว ริมน้ำบางปะกงแห่งนี้
มีแบงค์
ฟินสุดๆครับ หากพกเบ็ดตกปลาตกกุ้งมาด้วยเนี่ย
มีแบงค์ร้อยอะทั้งหมดเท่าไหร่
ผมว่าเพลินมากๆ
360
ผมชักว่าวทุกวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันที่ผมว่างเว้นจากการทำไร่ทำสวนแน่นอน ผมก็ต้องฝึกข้อไม้ข้อมือผมอยู่ตลอดเวลา แต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้เวลา
เมื่อคืนหลับสนิท หลับสบาย ลมริมน้ำโกรกมากๆครับ เก็บของเผาข้าวโพดที่ป้าอุไรเอามาให้ ซึมซับอากาศบริสุทธิ์ ก่อนตีรถกลับกรุงเทพไปใช้ชีวิตคนเมืองกันต่อ
2 คืนเป็นไงบ้างพี่หมู
2 คืนก็ เรียกว่าพักผ่อน
ใช่เหรอวะ
ผ่อน มาคิดว่ามาทำบุญมากกว่าผมว่านะบริจาคเลือด
ทำบุญให้ใคร บริจาคเลือด
ถ้ามองไม่เห็นไฟมันดู
สำหรับภูมิแบ่งข้างกันชัดเจน
โดน100-1ยังไม่กลัวเป็นไงล่ะ
สำหรับ EP หน้านะครับ คณะเดินทางหนอนเต็นท์จะพาเหล่าสหายไปที่ไหน ฝากเพื่อนๆ ทุกคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ย กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ลาไปด้วยวลีคุ้นหูเช่นเดิม โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัวจ้า
People standing round. Just get out your speed, right where the wagon blocking traffic. And you cut me month, the customer just slips some silver down. When it's over, slipping time in Shimbashi. One man is a little second time around this town. When the rhythm starts breaking, say my stomach starts aching, just to get out there and strip some silver down.